สวัสดีครับน้องฝนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
น้องฝน
ครับน้องฝน
ค่ะน้อง
สวัสดี
ครับสวัสดี
ฝนค่
ค่ะ
ครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
น้องฝนฝันแม่นครับ FC งวดที่ผ่านมานี่9191เขาจังๆเนาะครับเนาะ
ค่ะ
งวดนี้ฝันจังไดครับน้องฝนเว้าสู่ FC ฟังหนะครับ
ฝันว่า ไปวัดค่ะ
ไปวัดครับผม
แม่นไปวัดนำหลาน มีหลานแล้วก็มีหนูมีลูกสาวค่ะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปวัด
ครับผม ครับ
บัดนี้ไปนั่นก็ไปพ้องู
พ้องู
แม่นค่ะพ้องู
ครับผมครับ
งูนี่โตส่ำแขนนี่ค่ะ
ครับ
จะเป็นสีเหลือง
ครับ
เหลืองแบบงามเลย
ครับผม
บัดนี้หนูย่างไป ย่างไปก็ย้านเพิ่นอยู่ค่ะ แต่บัดนี้เพิ่นนั่นติเขาสิเลื้อยเข้ามากัดหนู
ครับ ครับ
ในความฝันนั่น
ครับผม
หนูนั่นจับเพิ่นสิบีบคอเพิ่นให้ตาย
ครับ
แต่เพิ่นก็บ่ตาย เพิ่นก็สิกัดหนูอย่างเดียวค่ะ
โอ้ครับผม
บัดนี้ก็ แล้วก็แล่นหนี หนีก็บ่ทันเพิ่น เพิ่นก็ฉกเข้าขาข้างพี้
ฉกขาเลยทันที
แม่นค่ะ
โอ
ฉก้เข้าขาหนู บัดนี้ คนมีผู้ชายผู้หนึ่งผู้เฒ่าย่างมา
ครับ
เพิ่นให้หนูน่ะบีบขาไว้
ครับ
บีบขาที่เพิ่นฉกไว้เพื่อบ่ให้พิษนั่นเข้าไปในร่างกาย เพราะว่าเจ้าของหั้นก็ท้อง
ท้องเนาะตอนนี้ก็ท้องเนาะครับ
แม่นค่ะ
นี่ล่ะ
บัดนี้ ก็ ฉกจั่งใดก็ เจ้าของก็นำฆ่าคือเก่า
ครับ
นำบีบคองูเอาจนได้
ครับ
จนงูตาย
ครับผม
ในความฝันนั่น
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็
จั่งใดอีกครับบาดนี้
บ่มีหยังก็บีบคอตายก็บ่มีหยังค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็พอได้ฆ่างูตัวนี้ให้มันตาย เพราะว่าฉกขาเจ้าของ ฉกขาหนูนั่นนะ ฉกขาข้างพี้
ข้างซ้ายครับ
แม่นข้างพี้
คันถ้าแปลเป็นเลขล่ะครับน้องฝนครับ
แปลเป็นเลขบ่ค่ะ
ครับ
บ่รู้จักสิ จั่งใดน้อแปลเป็น
คันถ้ามันฉกนี่คั
โลกแปลเป็นเลขนี่
อายุละ
นถ้าแปลเป็นเลขอายุเนาะ
บ่าวแอม อายุ
สาวหนิงอายุว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะ อายุหนูนั่น33เข้าย่าง34ค่ะ
33ย่าง34 34 เลยเนาะครับ
แม่นค่ะ
FC
34เลยค่ะ
34นี่เป็นตัวเลขที่สวยงาม
34 ค่ะ
แต่คันถ้าแปลกับงูนี่ งูน้ำเจ็ดบ่แม่นบ่ครับทองมีสามดาว
แม่น
งูน้อยงูน้อยเนาะสาวหนิง
งูตัวใหญ่อยู่เด้อค่ะงูส่ำนี่แขนนี่เหลื่อมเหลือง
งูน้ำเจ็ดค่ะ ใหญ่ก็น้ำเจ็ดค่ะบ่าวแอม
ไงก็เจ็ดไงก็เจ็ด
ค่ะ
บัดนี้หนูหันไปจับคอบัดนี้เพิ่นก็เลื้อยเพิ่นก็ฉกหนูจนได้เดะ
ครับ
งูตัวหนึ่ง
งูตัวหนึ่ง
งูตัวเดียว งูตัวเดียว
17
17บ่ครับ
งูตัวเดียว
เออ17ก็ได้เนาะ FC อันนี้17 17อาจสิมาครับ FC กับอายุ ของน้องฝนครับอันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาเนาะน้องฝนถือให้
ค่ะ
FC เพิ่นเบิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับงวดที่ผ่านมาน้องฝนเพิ่นให้919ครับ
ค่ะ
คันถ้าเป็นเลข3ตัวนี่194 194ครับ
ค่ะ
เนาะกะเข้าครับท่านผู้ชมงวดวันที่1ธันวาคมพศ2566ครับงวดนี้คันถ้าแม่นน้องฝนเล่นลอตเตอรี่สิซื้อตัวใดครับ
หนูบ่ค่ะ
ครับผม
หนูนี่ มักเลขนี่65ค่ะ
65 ครับผม
แม่นหนูมักเลข65
เลข65ของน้องฝนเพิ่นมีทองครับท่านผู้ชม
ค่ะ
คนที่ฝันแม่นแล้วก็อายุงูกัดเนาะครับคันถ้าเปะ
ค่ะอายุเจ้าของ 34ปี
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เปะเอากับงู งูตัวหนึงก็ น้ำเจ็ดเนาะครับเนาะก็ซื้อ 17ครับ
ค่ะ
FC คันถ้า FC แปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งนำครับ
ค่ะ ค่ะ
คันถ้าซื้อลอตเตอรี่นี่56เป็นตัวเลขที่สวยงามครับ
ค่ะ
บ่าวแอมซื้อติดตลอดเด้อนี่56นี่ <laughs> บ่ออกจากเทื่อ
<laughs> สิออกงวดนี้ค่ะ
งวดนี้ล่ะเนาะ
งวดนี้ล่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ <chuckles>
ครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับน้องฝนครับ
หนูก็บ่ได้มีหยังค่ะ
ครับ
ก็ขอให้มันหมานทุกๆคนค่ะ
ครับผม ขอให้มีโชคใหญ่เนาะ
ที่ ติดตามค่ะ
ครับผม
ค่ะ ให้มีโชค
ขอบคุณครับน้องฝนขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องฝน
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องฝนครับท่านผู้ชมเลข2ตัวครับ6565ครับเป็นเลขมักครับท่านผู้ชมงูฉกเจ้าของนี่คันถามมันฉกงูตอดจังซี่ก็สิมาอายุล่ะครับอายุ34ปีครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ตัวเลขตัวหนึงครับ1717ครับ FC 1717ครับแล้วก็6565ครับอายุ34ปีครับท่านผู้ชมงวดวันที่16ธันวาคมพศ2566ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องฝนครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ